น้องคะ ไปฝึกมาใหม่นะคะ ยังไม่ผ่านค่ะ
ไอ้วีทำงานไม่ได้เรื่องเลย วันๆจ้างมาแม่งไม่ได้อะไรสักอย่าง ไปจ้างคนอื่นดีกว่าไหมทำตัวกระจอกแบบนี้คิดว่ากูจ้างมึงมาทำไม เลิกเหม่อแล้วกลับไปทำงานไป
ค่ะ
ไปกวาดร้านด้วย อยากเป็นนักร้องเหรอ
เอ๊ะ
คนอย่างมึงอ่ะทำไม่ได้หรอก
เขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ คุณวีเขาไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ เนื่องจากประกวดการแข่งขันร้องเพลงล้มเหลว แบบนี้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างหรอก กระจอก โดยเริ่มมีฝนโปรยปลายตั้งแต่ช่วงวันที่ 21 จนถึงวันที่ 30 ช่วงเช้าจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส ส่วนช่วงกลางคืนจะมีฝนตกหนัก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียส เอ๊ะ ว้าว เธอทำไม่ได้หรอก วี เขากำลังจะเข้ามาด่าเธอ จะเข้ามาซ้ำเติมอะไรอีก
ไม่ได้เรื่อง
ทำไมทำตัวแบบนี้
เธอมันไร้ค่า เธอมันไร้ค่า
หยุด ไล่เธอออกไป ไล่ออกไป แม่อย่ามายุ่งได้ปะ นี่กำลังจะร้องเพลงเหรอ ห่วยแตกห่วยแตกคนไม่ได้เรื่อง ยังไม่ผ่านนะคะ
นี่ร้องเพลงเหรอนึกว่าหอน
เสียงยังกับหมา ไม่
ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ฉันทำได้สิหยุด ทำไม่ได้หรอก
ทำตัวกระจอกแบบนี้คิดว่ากูจ้างมึงมาทำไม
<laughs> ห่วยแตกห่วยแตก <laughs> ห่วยแตกห่วยแตกคนไม่ได้เรื่อง เลิกพยายามได้แล้ว
ทำงานไม่ได้เรื่องเลย
น้องคะไปฝึกมาใหม่นะคะยังไม่ผ่านค่ะพี่ว่ามันยังไม่ได้อะ อย่าร้องเลย ลูกแม่เนี่ยเก่งจริงๆเลย ถ้าลูกชอบลูกก็แค่ทำมันอย่างมีความสุขนะรู้ไหมจ๊ะ ค่ะหนูชอบร้องเพลงที่สุดเลย ร้องเพลงแบบมีความสุขเหรอ ฉันก็น่าจะทำแบบนั้นได้นี่ <laughs> ทำไม่ได้หรอก ไม่ ห่วยแตกฉันก็แค่คิดไปเองนะเลิกพยายามได้แย่ฉันต้องทำได้ฉันแค่ต้องสู้ต้องพยายามต่อไป ฉันทำได้แล้ว ยังจะทำอยู่อีกเหรอ เธอทำไม่ได้หรอกห่วยแตกห่วยแตกคนไม่ได้เรื่อง
การหมดหวัง ความเศร้า หรือแม้แต่การมีความสุข ก็ล้วนแต่เป็นความรู้สึกของตัวฉันเองทั้งนั้น ทั้งหมดนั้นก็คือตัวฉันเองนั่นแหละ
วีที่นี่เขาเปิดออดิชั่นนะลูก ขอบคุณค่ะแม่ หนูจะทำให้สำเร็จให้ได้